าม,มากแม่แช่นี้ดีกว่าชอบอยู่หรอลหล่อนกำลังจากไหนยังนี่จะสิ้นเดือนแล้วนะคันปากขอเมาส์ก่อนเลยอาทิตย์ก่อนนะฉันแชร์คลาเจนกับเครื่อนบนหน้าระบบสัตว์ให้ปุ้ยนางชอบเวอร์แล้วลหล่อนจะบอกฉันได้หรือยังว่าหล่อนกำลังมาจากไหนยังยังไม่จบเพิ่งแชร์ลิ้งกับโพสไฟวันก่อนนะตอนนี้นางติดซีดีสง์งเงียบเงียไปจ่ะแล้วล่าสุดแชร์เครื่องดูดฝุ่นอตนัตโนมัติให้แม่นางเริ่มปวดไปเร็วปวดหลังฉันกูเลยเอาเงินมาจากไหนอ่ะหยิบมือถือขึ้นมาสิ แค่โหลดแอปลงทะเบียนเสรรหัสคำเชิญแล้วเลือกซื้อสินค้าจาก U Pick Choice ในราคา999บาทแค่นี้ก็ได้เป็น U Picker แล้วยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้แคชแบ็ c เยอะด้วยนะแล้วที่ยิ่งเลิศไปก่อนนั้นแชร์สินค้าที่เราชอบแล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนซื้อจากลิงก์ของเราเลยนี่ AI อะไรกันเดี๋ยวจะไปไหน สอนพี่ด้วยสิพี่ก็อยากยิ่งชอปยิ่งแชยิ่งได้บ้างนะยิ่งชอบยิ่งแช,ย,งชยิ่งได้ใครๆก็เป็นยูพิกเกอร์ไปชอบเลยยูพิกเลิศเลย